ก่อนอื่นนะคะ พอได้กรงมานะคะ จับหงายก่อนค่ะ ประกอบกรงชำไก่นะคะ ประกอบจาก หงายกรงอย่างนี้ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ตั้งเสาขึ้นมาค่ะ เนี่ยนะคะ ค่อยๆตั้งเสาขึ้นมาสี่มุมจะมีเสานะคะ นี่แล้วก็น็อตจะมีเข้ารูอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็เอาน็อตสวมเข้ากัน สวมอย่างนี้นะคะ ทุกมุมเลย จะมีทั้งหมด4มุมนะคะ นี่เราใส่เข้าไป2มุมแล้วก็เหลืออีก2มุมนี่ง่าย ๆนะคะ ขานี่จะมีอยู่ในชุดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช้งานได้ทันทีอเนกประสงค์
นี่ เราก็ประกอบนี้ค่ะ เสร็จใส่ช่องอย่างนี้ค่ะ อันสุดท้ายจะยากนิดหน่อย เรียบร้อยนะคะ ขนาดของกรงนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้นะคะ ฝาเปิด ด้านนี้นะคะ นี่ เปิดด้านนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ การประกอบก
เป็นกรงชำไก่อะเปิดไก่
รงชำไก่